สวัสดีค่ะพบกับหญิงจากช่อง Miss You ดี๊กายนะคะ วันนี้หลายๆคนจะงงใช่ไหมคะว่าทำไมหญิงแต่งหน้าแต่ว่าลิปไม่ทาลิปนะคะ ก็คือวันนี้หญิงจะมารีวิวลิปสติกตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งตัวนี้มันไม่แพงนะคะ แค่ 25 บาทนะคะ แต่ว่าพอเราทาแล้วนะคะ มันก็จะติดทนนานแล้วก็สีก็สวยด้วยนะคะ ไม่ใช่ลิปอันไหนเลยนะคะ ก็คือลิปตัวนี้นะคะ เป็นลิปตัวนี้เลยค่ะ เป็นลิปสติกแท่งแบบนี้นะคะ เพียงแค่ 25 บาทนะคะ เนี่ยมันก็จะเป็นลิปสติกเขียวแบบนี้นะคะ เป็นลิปสติกที่หญิงซื้อจากร้านขายของทั่วไปนะคะเดี๋ยวหญิงจะมาลองทาให้เพื่อนๆทุกคนดูนะคะว่าสีสวยแบบไหนนะคะ แล้วก็สวยแค่ไหนนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวหญิงจะทาซี่นี้นะคะ ทาซี่นี้ให้เพื่อนๆทุกคนดูนะคะ จะทาฝั่งซ้ายมือนะคะ ให้เพื่อนๆทุกคนดูความแตกต่าง แล้วก็ดูว่ามันเปลี่ยนสีแล้วมันจะสวยแค่ไหนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ มันติดฟัน
ทุกคนดูความแตกต่างนะคะ ดูความแตกต่างของสีลิปนะคะ ข้างนี้คือข้างที่หญิงทานะคะ ส่วนข้างนี้คือยังไม่ได้ทานะคะ แล้วก็พอเราทาเสร็จแล้วนะคะ เราก็รอสักครู่นะคะ รอให้ลิปเปลี่ยนสีนะคะ แล้วพอมันเปลี่ยนสีสักครู่นึงรออีกสักครู่นึงนะคะ แล้วก็เราก็แคะออกนะคะ แล้วก็แคะสีออกนะคะ แล้วมันก็จะติดทนนานนะคะ
เดี๋ยวหญิงให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่เห็นไหมคะว่ามันเอาเปลี่ยนสีแล้วนะคะ มันเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ เปลี่ยนสีมันก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้เลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ รอสักแป๊บหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะทุกคนว่าสีนะมันเปลี่ยนสีมาแล้วมันจะเป็นสีชมพูแบบนี้มันจะ แบบเป็นสีที่สวยมากเลยนะคะทุกคนเป็นสีที่ ไม่แพงด้วยนะคะแค่25 บาทนะคะหาซื้อได้ที่ร้านขายของทั่วไปนะคะซึ่งอันนี้หญิงก็ไปเจอมานะคะหญิงก็ลองเอามาทาแล้วมันก็เปลี่ยนสีสวยจริงๆเลยค่ะหญิงก็เลย ติดใจลิปสติกอันนี้เลยนะคะเราสามารถทาไปไหนก็ได้ไปเที่ยวหรือว่าไป ทาออกไปข้างนอกก็ได้นะคะ โอเคค่ะมันก็เปลี่ยนสีได้มาแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทาอีกข้างหนึ่งนะคะ ทาข้างขวานี้ให้ สี ให้ปากเราจะได้สวยนะคะ เดี๋ยวเราจะทาข้างนี้ด้วยนะคะ พอเราทาเสร็จแล้วก็เม้มปากนิดนึงนะคะ นี่ มันก็จะได้เป็นสีแบบนี้นะคะแล้วก็เราก็จะได้ปากที่สวยสีสวย สีลิปติดทนนานค่ะโอเคนะคะโอเคเราก็ไว้แบบนี้สักครู่หนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเช็ดสีออกนะคะแล้วมันก็จะติดปากเราเลยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามารอตอนที่หญิงจะเช็ดเลยนะคะเดี๋ยวเราจะกลับมาอีกทีนึงนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็จะมา เช็ดปากของเรานะคะเช็ดสีลิปสติกออกนะคะแต่ว่ามันก็จะติดแล้วนะคะ นี่เป็นกระดาษทิชชู่นะคะ หญิงก็จะเช็ด มันก็จะมีติดแบบนี้นะคะมาติดนิดเดียวนะคะ เห็นไหมคะ นี่ มันก็จะออกมาแค่นี้นะคะ แล้วมันก็จะติดปากของเราทนนานมากเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ สีไม่อ่อนนะคะ สีลิปไม่อ่อนนะคะ ในกล้องนี้อาจจะแบบสีอาจจะไม่ค่อยสวยนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะ มันจะสวยมากเลยนะคะ ข้างนอกนี้ก็คือมันจะสวยมากเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะหญิงก็จะมารีวิวแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามให้กับช่อง Miss You ดีกายด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะคะ